อะไรเหรอโพนี่ ฮะ มองหน้าทำไม ฮะ มีอะไร ฮะ <laughs> ฮะ มองหน้าทำไม มองหน้าหาเรื่องเหรอ
ไม่ยังอีกละป่ะที่นี่
ฮะ มองหน้าทำไม ยัง ยังไม่พูดอีก <laughs> ฮะ ไปดูหน้าใกล้สิ ฮะ มีอะไร มีอะไรติดตรงหน้าไหม ทำไมจ้องขนาดนั้น ฮะ มีอะไร มีปัญหาอะไร ฮะ โพนี่นี่ โพนี่นี่ <laughs> โพนี่นี่ ฮะ เป็นไร มอง มอง เออ มีปัญหาไหม ฮะ มีปัญหาอะไรเหรอ
เป็นบ้าบ่พ่อใหญ่หานี่โอ้
มีหยังป๊อบ
จะไปหล่อแหล่กับมันหยังนี่พวกนี้แหม
จัดการเลยพี่ป๊อปป๊าป๊าเป็นอะไรก็ไม่รู้
เสียเส้นบ่กินยาพิษซ่องหรือจังได
เอ้า มันมองหน้ากูเนาะ กูก็ยังมาถามซื่อๆว่ามันเป็นหยัง
มองใครมองหน้าป๊าป๊านี่ไม่ได้มอง
ไม่มองได้ไงก็เห็นอยู่ว่ามองเนี่ย
นี่มองกับข้าวบนโต๊ะป๊าป๊านู่น
ย้ำอีกครั้งเพจจริงสะกดด้วยบอใบไม้เพจปลอมสะกดด้วยปอปลาของแท้บ่มีคำว่าซ่องจริงของแท้สองแสนสามของปลอมสองแสนสองอย่าเชื่อบ่านี่ เอฟ ซี นำมันก็คักโลกคันเห็นเฮาน่ะและการสุดท้ายเพจปลอมมันสิใส่ลิงก์เว็บพนันแบบนี้ป๊อบคอร์นของแท้บ่ยุ่งกับการพนันใดๆทั้งสิ้น
เฮ็ดหยังบัดนี้ ฮะ เฮ็ดหยังป๊อบเฮ็ดหยัง
นี่นี่นี่
ให้หยอกแหน่เถาะ
นี่
ให้หยอกแหน่
วันนี้พวกนี้นะมากวนคอยอีกเดี๋ยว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 เล็บซักหน้าผากก่อนดิ